มาตรวจเช็คซ่อมอินเวอร์เตอร์กันนะครับผม อาการไฟไม่เข้านะครับผม มาตรวจเช็คซ่อมกันเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับผม SUPOE inverter input ดี ซี สิบสองโวลต์ output สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม ห้าสิบเฮิรตซ์ มีรูเสียบสองรูนะครับผม ปลั๊กรูปลั๊กไฟนะครับผมนี่ระบบ high ระบบปิดเปิดนะครับผม สวิตช์ปิดเปิด ส่วนน็อตนี่มีอยู่แปดตัวนะครับผม ด้านข้าง ข้างละสี่ตัวนะครับผม มาลองที่จุดเสียของมันเลยครับ ครับผม ตัวนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม ออกจาก อะแดปเตอร์นะครับผม มาเข้าแล้ว สิบสอง โวลต์ เข้าที่ท้ายของอินเวอร์เตอร์นะครับผม ปลั๊ก เสียบแล้วนะครับผม ปลั๊กไอ อะแดปเตอร์นะครับผม มาเปิดสวิตช์ดูเลย ครับผม ไฟจะไม่เข้านะครับผม ปกติไฟตัวนี้จะขึ้นโชว์นะครับ ถ้าไฟเข้า เราก็มาตรวจสอบดูเลย ผม ขันตัวนี้ออก โอ้ เจอฟิวครับขาด ลองมาเปลี่ยนฟิวใหม่นะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม ซึ่งตัวนี้ก็โอเคนะครับผม แล้วก็บัดกรีเลยนะครับผม บัดกรีขั้วเลย เอาแน่นนะครับผมตัวนี้ มีสองเส้นนะครับผม ครับผมตัวที่สองเลยครับ บัดกรีเข้าไปเลย ให้แน่นที่สุด เพราะว่ามันร้อนเวลาเราใช้งาน โอเคนะครับ ก็เสียบปลั๊ก อะแดปเตอร์เข้าไปเลยนะครับ ต่อสาย บวกลบเข้าแล้วนะครับผม แล้วก็ ปิดสวิตช์ไว้ก่อน เสียบปลั๊ก เพื่อความปลอดภัยก็ต้องเช็คก่อนนะครับผม ผมมาเช็ค สิบสอง โวลต์ก่อนนะครับผม นี่จะเป็นขั้วลบนะครับผม จับขั้วบวกเลยสาย ดูที่เข็มมิเตอร์นะครับผม ตั้ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผม ขึ้นนะครับ ถ้าสลับก็ไม่ขึ้นก็โอเค ไม่ชัดนะครับผม ชักเข็มลงแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊ก อะแดปเตอร์เข้าไปเลยนะครับ ทดสอบเลยนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ ไฟเข้าแล้ว กำลังมาลองกันเลยนะครับ ทดสอบกันเลยว่าไฟจะออกไหม ปรับมิเตอร์ไว้ที่ เอ ซี สองร้อยนะครับผม แล้วก็เช็คดูเลย ปลายสายมิเตอร์ผมมันเข้าไม่ถึงนะครับผม ได้ต่อใช้ไขควงต่อเอา สารเธอ ครับผมได้มาแล้วนะครับ ตัวที่ใช้ได้นะครับผม มาวัดใส่กันเลย ครับตัวมันเสียนะครับ ตั้ง เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็จับขา B นะครับผม ขึ้นครับ ขึ้น จับขา C ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ครับผม ดูตัวที่สอง โอ้ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ก็จับขา C วัดขา B ขา E ไม่ขึ้นนะครับผม ปรับไป X ปรับไปสิบ X สิบ K นะผม เมื่อกี้นี้ X หนึ่ง นะครับ ก็ จับขา B เหมือนเดิม ตัวนี้มันจะ จับขา C แล้วก็วัด ขา B ขา E ไม่ขึ้นครับ ขึ้นนิดเดียวก็ใช้ได้นะครับผม นี่ใช้ได้ครับ มีอมนะครับ ครับ ครับได้นะครับ แล้วเรามาจับขา E นะครับผม วัดเลย ครับผม วัด จับขา E วัดขา B ขา C มันจะไม่ขึ้นนะครับผม คือใช้ได้ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เอาเลย โอ้ เอาให้แน่นนะครับผม โอเค บัดจีเลยนะครับ ระวังนะครับ ถ้าบัดจีแล้วเราต้องเอาซับตะกั่วออกนะครับผม มันจะช็อตนะ โอเคนะครับ นี่ผมส่วนตัวนี้ก็เป็นสายพัดลมนะผมสายพัดลมระบายความร้อนนะครับ บัตรจีเข้าที่ไฟจุดไฟสิบสองโวลต์นะครับผม จุดนี้นะครับ ผ่านไดโอดเรกทิฟายตัวนี้นะครับผมเป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ ยึดน็อตให้แน่นเลยนะครับ โอเคนะครับ เสียบไฟลองเลย ทดสอบเลย สองโวลต์เข้าไปเลย ลองเลยนะครับ ไฟเข้านะครับ พัดลมทำงาน ครับผมมาทดสอบกันเลยนะครับผม เสียบปลั๊กไฟเข้านะครับผมปลั๊กไฟจะเป็นของตัวนี้นะครับ ก็สังเกตดูไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับผมถ้าขึ้นถ้าขึ้นเข้าไปก็ใช้ได้นะครับผม เปิดสวิตช์เลย อินเวอร์ อินเวอร์เตอร์เลยนะครับเห็นไหมครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ปิดสวิตช์ครับตัวนี้ก็จะดับไปนะครับผม ปลั๊กไฟนะครับถอดออกก่อนเลยอ่าโอเคครับ
แต่เก่าของพ่อใหญ่อันนั้นอันนี้ก็ใส่กันได้แปลง
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องช่างแหวงด้วยนะครับผม กดสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ